เข้ามาสู่ช่วงนาทีที่สิบครับ ไปเจ้าบางซูมมาใหม่มาแล้วก็ลงใส่กว่าไม่ยังไม่ผ่านนะ แล้วเอ็นอายูอะคาเดมี่ว่ายังไงเจ้าวันนี้มาล็อกอีกทีนึงสี่สาม สี่สามว่ายังไง ไปแล้วมันล็อกคลองอยู่มันไม่จ่ายให้ใครแล้วก็ล็อกใส่ขวาเรียบเรียบเรียบร้อย เป็นทางหมายเลขสี่สิบสามครับของ เอส อาร์ ยู Academy แม่ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนครับมามาอยู่ในช่วงนาทีท้ายๆของครึ่ง แล้วก็ยกขึ้นมาเจ้านี้แล้วก็เรียบเรียบเรียบร้อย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  แม่ขึ้นนำไว้ก่อนแล้วครับแม่ หมายเลขสี่สามของทาง เอสอายูอะคาเดมี่ครับแม่คดีพลิกกันตอนนี้ครับ แม่มาแล้วครับเอสอายูอะคาเดมี่ ไปมาดูกันในค่ำคืนนี้ว่าแชมป์หน้าใหม่ อาเมียนครับครั้งที่หนึ่งนี่จะเป็นทาง เอส อาร์ ยู Academy หรือว่าท่าทองใหม่ครับมาแล้วบอลอยู่ที่ของทาง เอส อาร์ ยู Academy จังหวะนี้หมายเลขสี่สิบสามว่ายังไงแม่แล้วก็ซีดาเธอนะ แม่แล้วก็เป็นบอลสวนกลับของทางจันดีอะคาเดมี่บ้างอะ ไม่แล้วก็ตัดภาพมาเจ้าวันนี้แล้วก็แม่เป็นประตู เป็นหมายเลขสี่สิบสามครับเป็นทางเจ้าน้ำชาเดชาจันล้อ แม่ยิงประตูขึ้นนำให้กับทาง เอส อาร์ ยู Academy ขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งอ่ะ อยู่ในช่วงครึ่งหลังอะ เวลาก็ยังพอมี แม่ให้ได้ลุ้น ของทางจันดีอะ เราไปคู่ที่แปดครับแม่ยังไปติดบางสูงบางสูงไม่ได้อยู่ว่ายังไงมามาเลขสามสิบสี่ ไม่แล้วตวัดมาขนาดเส้นจังหวะนี้แม่ยังทันอยู่แล้วบอลยังไม่ออกเป็นบอลของสกายคิโร่และเปิดขึ้นมาแม่ไปติดคนไทยได้อยู่ว่ายังไงแล้วนี้เราใส่ซ้ายเรียบเรียบเรียบร้อย ไปขึ้นนำไปก่อนแล้วของทาง เอส อาร์ ยู อะคาเดมี่ แม่ ไม่เป็นหมายเลขสี่สาม เลขสี่สามครับแม่ จังหวะนี้แม่ สำจังหวะสองจ่อๆเข้าไป แล้วสี่สามว่ายังไงจังหวะนี้แม่บังบอลอยู่แล้วก็ล็อกเข้าในคลองเข้าในแล้วก็ไปเป็นกลางแม่โดนตัดได้สกายคิรุไปยังไงแม่ยังไม่ผ่านมาริสามสี่แล้วก็ตะวัดยิงลูกนี้